เคยเป็นไหมอ่ะ บางทีอ่ะ เราก็เหนื่อยกับทุกอย่างเลย บางครั้งแค่จะหาร้านกินยังต้องมานั่งคิดมาก ไม่รู้ว่าจะกินอะไรดี ไม่รู้ว่าอาหารวันนี้จะอร่อยไหม แค่ทำงานมาก็เหนื่อยแล้ว วันนี้ทั้งวันยังไม่ได้กินอะไรเลย จริงๆปกติเราก็กินข้าวแค่มื้อเดียวอะนะ ด้วยความจัดเต็มเราก็มานั่งที่ร้านข้าวต้ม อืม วันนี้กินข้าวทั้งหมดสามถ้วย สั่งกับข้าวมาสองอย่างนะคะ หมูสับผัดหนำเลี้ยงเนาะ แล้วก็จะมีปลาหมึกผัดไข่เค็ม จริงๆชีวิตคนเราก็แค่นี้เนาะ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย กินอิ่มนอนหลับตื่นมาทำงานต่อ อยากจะบอกว่าถ้ารู้สึกเหนื่อยมาก ลองหาของกินก่อนนะ แล้วชีวิตจะดีขึ้น